พยากรณ์เดือนมิถุนายนนะครับลัคนาพิจิกนะครับจุดเด่นในเดือนนี้เนี่ยเป็นเรื่องคู่นะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวปัตตานีในตำแหน่งเกษตรด้วยนะครับแล้วก็เท้าความนิดนึงว่า ลัคนาพิจิกเนี่ยนะครับมีดาวพฤหัสบดีเนี่ย นะอยู่ในภพปัตตานีเนี่ยมันมีโอกาสเจอคู่อยู่แล้วหรือเป็นโอกาสที่คุณจะได้ปรับความสัมพันธ์ใหม่ให้ดีขึ้นและบวกกับมีมฤตยูเนี่ยอยู่ในปัตตานีด้วยมันเกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่องความสัมพันธ์เลยแล้วมันก็โยงมาที่ดาวเสาร์ที่พันธุซึ่งจะอยู่ไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปีกว่าเนี่ยนะครับก็คือปมปัญหาจะมาจากเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องแม่นะครับแล้วโยงเข้าไปเรื่องความสัมพันธ์นะครับคุณจะอุ่นใจหรือไม่อุ่นใจเนี่ยมันเกิดจากภายในที่คุณ เคยรู้สึกว่าในอดีตเนี่ยเรารู้สึกดีรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันมีผลเลยนะทำให้ส่งผลในเรื่องอาชีพการงานอะไรด้วยโดยหัวใจหลักๆเลยก็คือจะต้องเป็นปีของ การที่เราต้องกลับเข้ามาดูแลผู้คน แล้วใส่ใจความรู้สึกกับผู้คนบนความสัมพันธ์ที่ที่ค่อนข้างโอเคก็คือมันจะต้องมีทั้งการรับฟังอะไรแบบนี้ด้วยเนาะนะครับแล้วก็ถ้าจะมีปัญหาก็คือเรื่องบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือดาวเสาร์เข้าพันธุเนี่ยปมปัญหาเก่าเรื่องบ้านซ่อมบ้านเข้าไปเกียร์ปมความสัมพันธ์กับแม่กับคนที่บ้านเรื่องครอบครัวแล้วโยงกลับเข้ามาเรื่องหุ้นส่วนความสัมพันธ์ผู้คนด้วยนะครับถ้าทำดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการที่แบบ รักกันมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบทะเลาะเบาะแว้งและแตกหักแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออไม่อุ่นใจเลยอ่ะโอ้แล้วมันส่งผลต่อเรื่องอาชีพการงานเลยนะนะอ่ะทีนี้มาดูเดือนมิถุนายนนะครับก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยก็อยู่ในภพปัตตนิด้วยแล้วกำลังจะย้ายออกมาที่ภพมรณะที่ราศีมิถุนนะครับทั้งดาวศุกร์เอยดาวอาทิตย์เอยเนี่ยเข้ามรณะเนี่ยมันมีได้สองความหมายก็คือหนึ่ง เอ่อเป็นช่วงที่ คบกันแล้วแต่งงานร่วมเซ็นสัญญาเซ็น เขาเรียกว่า ก็เป็นหุ้นส่วนกันทั้งชีวิตอ่ะเออเพราะว่ามรณะมันหมายถึงการร่วมลงทุน นะในเรื่องของความรักและเงินทองแล้วก็สินสมรสอะไรแบบนี้ด้วยหรือเป็นช่วงที่ใครก็ตามเนี่ยที่รู้สึกว่าเป็นช่วงที่เราจะร่วมกับหุ้นส่วนนะครับเพื่อที่ลงทุน มรณะมันจะหมายถึงการร่วมลงทุนกันนะครับแต่ถ้าเป็นในเชิงลบเชิงร้ายเนี่ยมันจะหมายถึงของการสูญเสียสูญเสียเงินทองนะครับแล้วก็แบ่งสินสมรสได้ทั้งหมดเหมือนกันหรือเป็นการพัดภาคอะไรแบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าความรู้สึกพอฟังแล้วเนี่ยคุณรู้สึกยังไงนะครับตรงนี้เนี่ย ใช้ความรู้สึกข้างในตรวจจับนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าใครที่เข้าเกณฑ์นี้อ่ะคนที่จะรู้สึกว่ายากและเหนื่อยหน่อยนะครับก็คือคนที่อยู่ในเกณฑ์วัยเบญจเพสนะครับแล้วก็ บวกไปอีกเจ็ดปีครึ่งเจ็ดปีครึ่งเนี่ยผมจะเรียกว่าอาถรรพ์เจ็ดปีนะก็คือยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบหกถึงสามสิบแปดนะครับแล้วก็ช่วง วัย วิกฤตวัยกลางคนก็คือสี่สิบสองถึงสี่สิบห้าแล้วก็บวกไปอีกเจ็ดปีครึ่งเจ็ดปีครึ่งคนกลุ่มนี้จะเป็นช่วงที่เรียกง่ายๆก็คือมีดาวเสาร์ทำมุมท้าทายกับดาวเสาร์ที่ที่ที่เดินในดวงชะตาก็คือเป็นช่วงยากนะครับเป็นช่วงยาก แล้วก็อาจจะรู้สึกแบบ ติดขัดแล้วก็กลัวไม่มั่นใจนะครับแต่นี้มันจะโดนเรื่องอะไรบ้างนะครับหรือปมเดิมปัญหาเดิมเกิดจากเรื่องอะไรบ้างก็จะต้องตรวจดวงส่วนตัวแบบละเอียดนะครับซึ่งความหมายของความยากลำบากเนี่ยมันจะมีได้ทั้งสองแบบนะครับบางคนก็คือปลดล็อกได้แล้วก็ไปต่อบางคนอาจจะเจอวิกฤตในนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนตัวด้วยนะครับก็แนะนำว่าถ้าใครที่เจอในช่วงยากก็คือเข้าเกณฑ์อย่างที่อายุที่กล่าวไปก็ให้ตรวจดวงเพิ่มดีกว่าก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะครับโอเค ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณเป็นคนลัคนาอะไรราศีอะไรนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้จักกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากตรวจดวงส่วนตัวก็ทัก inbox มาได้เลยนะครับไปก่อนครับผมเมย์โหรถอดรหัส ให้อวยพรให้ชาวลัคนาพิจิก happy นะครับแล้วก็สมหวังทุกเรื่อง หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ